สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับครูพี่นายช่างนะ ครั้งที่แล้วนะครับเราพูดกันไปถึงเรื่องกราฟของการกระจัดความเร็วและความเร่งนะ คราวนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง สี่ สมการนะครับ ที่ใช้ในการหาตัวแปรในเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะ อ่ะ สี่สมการนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าต้องจำนะครับเพราะว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ derive หรือว่ามานั่งพิสูจน์สมการนะครับ ในห้องสอบ ก็คือเราจำแล้วก็มันก็ไม่ได้จำยาก แล้วก็เดี๋ยวครูพี่นายช่างสอนเทคนิคนะว่าสมการไหนจะต้องใช้กับโจทย์ยังไงนะครับ ง่ายมากๆ เรามาเริ่มที่สมการแรกครับ ได้มาจากสมการความเร่งนะครับ คือ a เท่ากับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ส่วนด้วย ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะ อ่ะ ความเร่งเท่ากับ วี สอง หรือว่าความเร็วตำแหน่งสุดท้ายลบด้วย วี หนึ่ง ความเร็วตำแหน่งเริ่มต้น ส่วนด้วย ที สอง คือเวลาความเร็วตำแหน่งสุดท้ายและ ที หนึ่ง ความเร็วที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเขาก็มักจะให้ตัวความเร็วสุดท้ายนะครับ คือ v นะ และความเร็วตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยคือ u นะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง เนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือศูนย์เนาะ ส่วน ที สอง เนี่ยก็คือ t นะครับ ก็คือเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะ ความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วทั้งหมดนะครับ จัดรูปสมการนะครับ ย้าย t นะไปคูณกับ a นะ แล้วก็ลบ u เนี่ยไปก็เป็นบวก u เนาะ ก็ได้ความเร็วปลายเท่ากับความเร็วต้นบวกด้วยความเร่งแล้วก็เวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะ นี่นะครับเป็นสมการที่หนึ่งต้องจำนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะ ต่อไปสมการที่สองก็มาจากสมการนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ โดยที่ v เนี่ยเราใช้เป็น v average นะครับ เอ วี ซึ่งก็คือเป็น v เฉลี่ยนะ v เฉลี่ยหมายความว่าไง v เฉลี่ยหมายความว่าเมื่อนำค่าความเร็วต้นและความเร็วปลายเนี่ยมาบวกกันละหารสองเนี่ยมันจะสามารถหาค่าความเร็วเฉลี่ยได้นะครับ ซึ่งกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือ ค่าความเร่ง a เนี่ยมีค่าคงที่นะ ซึ่งมันก็ใช้ได้ทุกกรณีในระดับมัธยมปลายนะครับ เพราะว่าระดับมัธยมปลายเนี่ยเราจะให้ค่า a คงที่นะ ซึ่ง v average เนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้เป็นความเร็วปลาย ความเร็วต้น ทั้งหมดหารสองเนี่ยเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลานะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็นสมการที่สองคือ การกระจัดเท่ากับ v บวก u ส่วนสองคูณด้วย t นะ อันนี้เป็นสมการที่สองนะครับ ต่อไปสมการที่สามนะ เกิดจากการนำสมการที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ v เท่ากับ u บวก at เนี่ย โดยนำค่า v จากสมการที่หนึ่งเนี่ยมาใส่เข้าใน v ในสมการที่สองนะครับ จากสมการสองนะ s เท่ากับ v บวก u ส่วนด้วยสอง t เนาะ แล้วก็แทน v เท่ากับ u บวก at นะ จากสมการหนึ่งนะครับ ก็จะได้ s เท่ากับ อันนี้แทน v นะ ด้วย u บวก at บวกด้วย u นะครับ ทั้งหมดหารด้วยสองคูณด้วย t นะ u บวก u เท่ากับ สอง u บวกด้วย at และเอา t คูณเข้ามานะครับ ก็จะได้เป็น t กำลังสอง อันนี้มี t นะ สองเนี่ยก็สามารถหารสองได้ทั้งสองพจน์นะครับ สองตัดปุ๊บ ก็จะได้เป็น ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นี่คือสมการที่สามนะครับ ต่อไปสมการสี่นะครับ จากสมการหนึ่งนะ สมการหนึ่งใช้อีกแล้วเนอะ v เท่ากับ u บวก at นะครับ เราจะหาค่า t นะ โดยที่ t เนี่ยก็จะเท่ากับเราได้ v เนอะย้าย u ไปลบนะครับ ส่วนด้วย a นะ ซึ่งเราจะนำค่า t ตัวนี้นะครับมาแทนในสมการที่สองนะครับ จากสมการที่สองเนี่ย s เท่ากับ v บวก u ส่วนด้วยสอง t เนาะ แล้วเราก็นำ t นะครับแทนเข้าไป จะได้ s เท่ากับ v บวก u ส่วนด้วยสอง ส่วน t เนี่ยก็คือ v ลบ u ส่วนด้วย a นะครับ อันนี้ก็คือใช้การแก้สมการทางคณิตศาสตร์นะ ซึ่งตัว v บวก u คูณกับ v ลบ u เนี่ย มันคือได้ค่าเท่าไหร่ครับ อ่า อันนี้เราต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เรียนมานะครับ ตัว v บวก u คูณกับ v ลบ u เนี่ย มันจะเท่ากับ v กำลังสองลบ u กำลังสองนะครับ ซึ่งจากสูตรเนี่ยมันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนั่นเองนะ อันนี้ต้องจำนะครับ ส่วนด้วย สอง เอ นะ ย้าย สอง เอ ไปคูณ s เนอะ สอง เอ เอส แล้วก็ย้าย u ไปเนี่ยเป็นบวกเนาะ ก็จะได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะครับ เป็นสมการที่สี่นะ ที่จะต้องจำนะครับ โดยสมการทั้งสี่เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ใช้อย่างนี้ครับ สมการที่หนึ่งเนี่ย เราใช้เมื่อโจทย์ไม่ได้ให้ s มานะ ในเมื่อโจทย์ไม่ได้ให้ s มาแล้วก็ไม่มีค่าที่จะนำไปแทนในสูตรนะ เราก็จะใช้สมการที่หนึ่งนะ v เท่ากับ u บวก at นะครับ สมการที่สองเนี่ย เราใช้เมื่อโจทย์ไม่ได้ให้อะไรครับ อ่า โจทย์ไม่ได้ให้ a เนาะ เราก็จะใช้สมการที่สองนะ สมการที่สามล่ะ น้องๆลองตอบสิครับ ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้ v เนาะ เราก็จะเลือกใช้สมการนี้นะครับ ต่อไปสมการที่สี่ โจทย์ไม่ได้ให้ t มา เราก็เลือกใช้สมการที่สี่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ คือสมการเนี่ยมันดูเหมือนจะแบบเยอะนะ แต่จริงๆมันไม่เยอะนะครับ เราก็ท่องง่ายๆเลยนะ ท่องให้มันติดปากนะครับ เดี๋ยวเราใช้มันทำโจทย์บ่อยๆเนี่ย เราก็จะจำได้เองนะครับ เป็นอัตโนมัติเหมือนเราเรียกชื่อหมาเรียกชื่อแมวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องจำว่าตัวนี้หมาตัวนี้แมวหลังๆเราก็ไม่ต้องจำแล้ว เห็นปุ๊บมันก็อัตโนมัติในหัวเลยนะ นะครับ สมการแรกก็ v เท่ากับ u บวก at สมการที่สอง s เท่ากับ v บวก u ส่วน สอง t สมการที่สาม s เท่ากับ ut บวก เศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สมการที่สี่ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่สมการง่ายๆนะครับ แล้วเอาไว้เรามาตะลุยโจทย์ทำกันนะครับ เอาให้แบบว่าเชี่ยวชาญทั้งสี่สูตรนี้ไปเลยเนาะ อ่ะและอย่าลืมกดติดตามครูพี่นายช่างนะครับ ก็มีหลายช่องทางนะ ทั้ง Facebook YouTube Line Instagram Twitter นะครับ ซึ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่สำคัญที่ครูพี่นายช่างจะนำมาสอนน้องๆ ให้เข้าใจและเก่งฟิสิกส์ได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูพี่นายช่างลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ